แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทอง มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ค่ายอพิบูลครับ
อยู่ที่ อ่าก็อยู่ที่ค่ายมวยเราเลย
อุบลราชธานีครับ ครับ
อยู่ที่นู่นเนาะ และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้ากู้ซ้อมแล้วมั้ง
มีอาจารย์ปานเหล็กกับสมองคงการุณครับ
อืมแล้วก็เพื่อนเพื่อนๆน้องๆในค่ายเชื่อกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อยปล่อยสามสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับใครนะครับ เพชรไดมอนด์
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ดูแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวย มวยเข่ามวยฝีมือนี่แหละครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ยืนฝีมือครับ
ก็ตามสไตล์เรา
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขโอ้ยเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ต่อยอยู่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเวลไฟครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไป แพ้แบบไหน เบียดเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียดครับ
อ๋อเบียดเบียดกันวันนั้นต่อยเวทกี่กิโลครับ
สามสิบหกครับ
สามสิบหกวันนี้ต่อยเวทที่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าเมื่อเช้านี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
ผ่านครับ
รอพอรอช่างจริงแล้วนะมาพอดีเลย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
แปดสิบเก้าสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี้ป่ะ
พร้อมครับ
เอาชัยนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสองกิโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
หกสิบสามครับ
คนจังหวัด
สมุทรปราการครับ
เด็กสมุทรปราการอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากมาเชียร์เพชรทองมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์กันเยอะๆนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากนะ
ครับ
อ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ